อ่ะ อันนี้คำถามต่อมาคนละท่านกันนะฮะก็ถามว่าผม DCA หุ้นราคา 30-40 บาทเดือนละ100หุ้นเป็นเงิน 3,000-4,000 บาทใช้โบรกกสิกรมีขั้นต่ำ50 บาทจะมีผลอะไรมากไหมครับพอดีจะซื้อเก็บอย่างเดียวไม่ได้ขายครับหรือจะไปฟินันเซียดีครับพอดีมีโบรกนี้ด้วยแต่ชอบโบรกที่เป็นธนาคารครับอันนี้มาจากคลิป
เยอะ
ไอ้5ขั้นตอนเปิดพอร์ตหุ้นน่ะแล้วพี่มีพูดถึงค่าธรรมเนียม
เข้าใจ
50บาท
จริงๆแล้วอ่ะพี่คิดว่าไม่ ดี คือโบรกใหญ่อ่ะโบรกธนาคารอาจจะมีขั้นต่ำเนี่ยวันละ50 บาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเบิร์ตมันเยอะ เยอะ
อืม
เยอะเลยเพราะว่า ถ้าน้องบอกว่าซื้อทีละ100หุ้นเนี่ยนะครับนี่ต้องบอกว่าก็ไม่รู้อีกว่าราคาหุ้นที่น้องซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแต่ให้เดาราคาทั่วไปเนี่ย ราคาหุ้นจะสักหลัก10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยนะครับ100หุ้นเนี่ยมันก็แค่ 2,000 บาทจริงปะ20 บาทอะนะครับ100หุ้นก็ 2,000 บาทนะครับลองนึกภาพดู
อืม
2,000 บาทเนี่ยปกตินะครับเราควรต้องเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ร้อยละ 0.15% นะครับ100 บาทเนี่ยเสีย15 สตางค์นะตอนซื้อนะครับ ถ้า100 บาทเนี่ยนะครับ เสีย15 สตางค์นะครับดังนั้นถ้า 2,000 บาทเนี่ยต่อเดือนนี้น้องเขา DCA นะครับ 2,000 บาทเนี่ยนะคูณจุด015เปอร์ นึกก่อน ใช่ 0.1 0.015% ถูกแล้วนะครับ
อืม
เขาต้อง ถูกแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เบลอแล้วเนี่ย ปกติเราเสียกันล้านละ 1,500 1,500 หาร1 ล้าน
5%
คูณ100อ่ะ 0.15% โอเค 0.15% นะครับมันคือ 0.0015 โอเคนะครับขอคูณใหม่นะ 2,000 บาทเนี่ยนะครับต้องเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ยประมาณ 2,000 นะครับคูณจุด0015เท่ากับ3 บาท นะ 2,000 บาทเนี่ยเบิร์ต 2,000 บาทเนี่ยอ๋อ DCA เดือน 3,000 เราขอโทษอ่ะไม่ได้ดูตัวเลขเลย อ่ะ 3,000 บาทนะครับคูณจุด0015ครับเขาต้องเสียค่าคอมจริงๆอ่ะ4.50
อืม
บาท
โอ้ยเออ
อ่ะเห็นภาพยังแต่เขาต้องเสียค่าธรรมเนียม50
อันนี้เสีย 50
บาทเพราะเป็นขั้นต่ำต่อวันครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเสียค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับเอา50 บาทตั้งหารด้วย 3,000 คูณ100เขาเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 1.67% ครับ
โอ้โฮเยอะเนาะ
ต่อครั้งแพงมากครับเราเสีย 0.15% ครับ ร้อยละ15 สตางค์เขาเสียน้องเขาเสียอยู่ร้อยละ 1.67 บาท
อืม
แพงกว่าเรามากครับแพงกว่าเราเป็น10 เท่าอะครับ
แล้วมันไปบั่นทอนผลตอบแทนเราด้วยนะ
บั่นทอนผลตอบแทนเบิร์ตถูกต้องครับไม่แนะนำว่าพูดตรงๆเลยครับถ้าในเคสแบบนี้นะครับแนะนำว่าควรเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำครับ
อืม
ครับ
ซึ่งไปลองหาดู
ครับเราเข้าใจกันครับแต่ควรเลือกโบรกที่ไม่มีขั้นต่ำครับ
ครับ อ่ะ